ทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็แฉนะคะบอกว่ามีการทุจริตงบประมาณก่อสร้างโรงพักทดแทนถึงกว่า 800 ล้านบาท โดยมีความเห็นนะคะว่าบรรดานักการเมืองและพรรคการเมืองที่ถูกตรวจสอบ ไม่ควรที่จะมาอ้างว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษครั้งที่ 1/2556 ที่ห้องประชุมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยเฉพาะนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ตั้งใจทำงานโดยไม่เกรงกลัวต่อฝ่ายการเมือง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการประมูลก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนทั่วประเทศจำนวน 396 สถานี งบประมาณ 5,848 ล้านบาทเป็นแบบรวมศูนย์เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนและมีการทิ้งงานจนเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนต่างเดือดร้อนกันทั่วประเทศโดยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีความชอบธรรมและเมื่อถูกตรวจสอบก็ไม่ควรมาอ้างว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
แต่เรื่องสร้างโรงพักเนี่ย นโยบายจากข้างบน บอกว่าจะมีงบประมาณให้สร้างโรงพักทั้งหมด 396 แห่งและเรื่องแฟลตที่พักตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุอีกว่าระหว่างนี้ได้ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำการยกเลิกสัญญาและว่าจ้างบริษัทอื่นเข้ามาทำสัญญาใหม่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการทำสัญญาในโครงการนี้พบว่ามีการทุจริตมูลค่ากว่า 800 ล้านบาทถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้น